สวัสดีค่ะ ชื่อกีรติมาสังสวรรณนะคะ ชื่อเล่นชื่ออายค่ะ ปีนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นค่ะこんにちは。私の名前は愛です。今年はにじゅうさんさい、タイと日本のハーフです。よろしくお願いします。ตอนนี้หลักๆนะคะไอก็รับรีวิวนะคะ แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าหรือเป็นสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีถ่ายโฆษณาถ่ายแบบบ้างค่ะ เป็นคนนิสัยเฮฮาค่ะ เวลาอยู่กับเพื่อน แล้วก็เป็นคนสนุกชอบไปคาเฟ่จะนัดวันหาวันกับเพื่อนไปคาเฟ่ไปพร้อมกันอะไรเงี้ย ถ้าช่วงซัมเมอร์หนูก็ชอบไปเที่ยวทะเลค่ะ เพราะว่าทะเลมันแบบว่าได้รับแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบว่าอาจจะมีไปอาบแดดไปแบบเล่น banana boat อะไรประมาณนี้ คิดว่ามีความจำเป็นมากนะคะ เพราะว่าปกติเวลาอายไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องมีลำโพงอะไรเงี้ยไปอะค่ะ เอาไว้ไปเปิดฟังเพลงอะไรเงี้ยค่ะ เพิ่มความสนุกมากขึ้น ค่ะ ก็ฝาก ไอ จี ไอ ด้วยนะคะ ไอ จี ไอ เอ เอ็น อี นะคะ สะกด A I N I E A N E นะคะ หรือติดตามตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ฝากผลงานของ ไอ ด้วยนะคะ ที่ JIB Magazine ประจำเดือนเมษายนค่ะ ติดตามได้ที่ JIB และ มาย ทุกสาขาเลยค่ะ